สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา เดินชมหินชมผาชมนกชมไม้ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือต้นมะเกลือครับ เป็นต้นมะเกลือขนาดใหญ่เลยครับ วันนี้ก็ท้องฟ้าขมุกขมัว ไม่ค่อยจะมีแสงแดดครับ มะเกลือนี่เป็นต้นไม้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ครับ กระพี้ไม้จะออกสีขาว หรือว่าขาวแกมเหลือง ส่วนแก่นนี่จะเป็นแก่นสีดำครับ แต่จะเป็นไม้ที่ตกแก่นยากครับ ต้นใหญ่ขนาดนี้แต่ว่า แก่นอาจจะ เป็นแก่นเล็ก ส่วนมากจะเป็นกระพี้ เขาก็จะนิยมเอาไม้เนี่ยครับไปทำเตียง ทำพื้นเตียง ส่วนลูกมะเกลือหรือว่าผลมะเกลือ เขาเอาไปกินเป็นเอาไปปรุงครับเป็นยาถ่ายพยาธิได้ ส่วนเปลือกเนี่ยเขาจะเอาไป หมัก ทำพวกกระแช่พวกน้ำตาลเมาได้ครับ พอแหงนกล้องขึ้นมาแล้วมันจะดูแบบ ดูแบบดำๆครับ ลักษณะเปลือกลำต้นก็จะเป็นสีเทาอมดำ กระพี้ออกสีขาวแกมเหลือง ส่วนแก่นจะเป็นแก่นสีดำ นอกจากนี้ผลมะเกลือเขาก็เอาไป ย้อมแห่ย้อมอวนได้ครับ ไปทางไหนก็ มันก็จะดำครับ ส่วนนี้เป็นกระเถาไม้อีกชนิดหนึ่งครับ ลักษณะพันเป็น พันเป็นเกลียวเลยครับ ก็เผอิญเดินผ่านมาครับ เห็นต้นมันใหญ่ดีก็ก็เลย นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกัน เดี๋ยวนี้จะหาต้นไม้ใหญ่แบบนี้ก็ ไม่ค่อยจะมีแล้วครับ เป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็ยังมีมีประโยชน์ ผลทำยาถ่ายได้ยาถ่ายพยาธิ เอาไปต้มย้อมแห่ย้อมอวนได้ ส่วนเปลือกของต้นมะเกลือนี่ก็เอาไปหมัก ทำน้ำตาลเมาทำกระแช่ได้ครับ ส่วนตัวไม้ก็เอาไปทำพื้นกระดานทำ ทำพื้นเตียงได้ทำพื้นบ้านได้ครับ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ